หลังจากทำตลาด Mercedes AMG ทั้งเครื่องยนต์สันดาปและ Mild Hybrid ไปแล้ว คราวนี้ถึงคิวขุมพลัง Plug-in Hybrid กันบ้าง มาดูกันว่าตัวรถจะเป็นอย่างไร งานออกแบบแน่นอนว่าจะอ้างอิงจากรุ่น ห้าจุดศูนย์ วี แปด เป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าทรงแนวตั้ง พร้อมแถบสีดำด้านล่าง กันชนหน้าที่จะมีดีไซน์เฉพาะรุ่น เช่นเดียวกันกับแถบแก้มข้างนั้นก็จะมาเป็นแบบเส้นยาวๆ รวมไปถึงการตกแต่งกระจกมองข้างด้วยกรอบสีดำ และชายล่างเสริมด้วยลายคาร์บอน สำหรับด้านหลังนั้น แน่นอนว่าก็จะมาพร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี ที่เป็นแบบ สาม มิติ สปอยเลอร์หลังก็จะมาแบบเดียวกับตัว Mild Hybrid และกันชนหลังตกแต่งเหมือนรุ่นตัวท็อปสุด แต่ก็จะมีการทำเป็นแบบลายคาร์บอนแทน และความลับสำคัญอยู่ที่ช่องแปลกๆบริเวณกันชนหลัง ซึ่งเดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีนึงว่าจุดเด่นของรุ่นนี้คืออะไร สำหรับภายในห้องโดยสารก็จะเป็นการนำรุ่น Mild Hybrid มาตกแต่ง สังเกตได้จากเบาะนั่งที่จะไม่มีการกัดลวดลายเป็นแบบข้าวหลามตัด แต่ก็จะมีกราฟิกบนหน้าจอเหมือนกันกับตัวเครื่องยนต์เบนซิน พร้อมกับพวงมาลัยสามก้านดีไซน์เฉพาะรุ่น และเฉพาะค่ายอีกต่างหาก แต่คราวนี้ก็จะมีการตกแต่งแผงประตู และคอนโซลกลางด้วยสีส้ม ซึ่งจะเข้ากับสีตัวรถได้ดีเลยทีเดียว แต่ทั้งนี้รายละเอียดเพิ่มเติมนั้น ไปดูได้ที่เวอร์ชันขุมพลังเบนซินล้วนกับไฮบริดได้เลยเพราะว่ามันไม่ต่างกันมาก แต่อย่างไรก็ตามสำหรับสีรถนั้นไม่ได้มีแค่สีส้มเท่านั้น ก็ยังมีสีทั้ง เก้า ให้เลือกอีกเช่นกัน ซึ่งแน่นอนว่าก็ขึ้นอยู่กับรุ่นว่าคุณจะได้สีแบบไหน ซึ่งภายนอกก็จะมีให้เลือกถึง เก้า เฉด และภายในก็จะมีอีก เจ็ด เฉดให้เลือกเช่นกัน เรียกได้เลยว่าทางเลือกนั้นเพียบจริงๆ ขุมพลังนั้นไม่ต้องสืบครับ ไปยกมาจากตระกูล S E Performance กันหลายรุ่นเลย เพราะจะมาด้วยเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบคู่ สี่จุดศูนย์ ลิตร วี แปด และมีปลั๊กไฟเสียบด้วย เท่ากับว่ารถคันนี้เป็นแบบ Plug-in Hybrid ซึ่งถ้าเกิดใครสังเกตช่องบริเวณกันชนหลังนั่นแหละครับ ช่องเสียบปลั๊กเขาละโดยกำลังรวมจะอยู่ที่ แปดร้อยสิบหก แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร กำลังเครื่องยนต์จะอยู่ที่ หกร้อยสิบสอง แรงม้า แรงบิด แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ขณะที่มอเตอร์ไฟฟ้าก็จะมีกำลัง สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร พร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ หนึ่งจุดหก กิโลวัตต์ ซึ่งแน่นอนว่าวิ่งได้ไกลถึง สิบ กว่าๆกิโลเมตร ขึ้นอยู่กับปริมาณของแบตเตอรี่ และแน่นอนว่าเกียร์อัตโนมัติเป็นแบบคลัตช์คู่ เก้า จังหวะ พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์เมติก Plus สำหรับตัวช่วยการขับขี่แน่นอนว่าก็จะมาพร้อมกับช่วงล่างแบบแปรผัน เอ เอ็ม จี Active Ride Control ที่จะคอยควบคุมรถให้มีเสถียรภาพมากขึ้น ติดตั้งระบบป้องกันรถโคลงเคง Semi Active Roll Stabilization พร้อมระบบช่วยเลี้ยวล้อหลัง และระบบเบรกมีการปรับปรุงใหม่เป็นแบบเซรามิก ซึ่งจะมีลูกสูบเบรกด้านหน้า หก จุด และด้านหลัง หนึ่ง จุดอีกด้วย สำหรับ Mercedes AMG GT หกสิบสาม S E Performance ในเวอร์ชั่นคูเป้ก็จะเริ่มจำหน่ายในช่วงกลางปีนี้ แต่อย่างไรก็ตามสำหรับในเมืองไทยนั้นต้องมาลุ้นกันว่าก็จะเอารุ่นไหนมาขาย เพราะว่าเท่าที่ดูนั้นทั้งสามขุมพลังอาจจะขายในช่วงไล่เลี่ยกัน หรือจะมาพร้อมกันเสียด้วยซ้ำแต่ถึงกระนั้นต้องมาลุ้นกันในภายหลังครับ